สวัสดีค่ะ พบกับช่อง DD Fun Kids วันนี้มีเกมตอบคำถามผลไม้หรรษา มาให้น้องๆได้เล่นกัน ถ้าพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มเกมกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ผลไม้ในข้อใด มีเปลือกสีแดง มีเนื้อสีขาว เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่สาม เงาะค่ะ ข้อที่สอง ผลไม้ชนิดใด เมื่อสุกแล้วจะมีรสเปรี้ยว เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่สอง สับปะรดค่ะ ข้อที่สาม ผลไม้ที่รับประทานเมล็ดไม่ได้ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่สอง อะโวคาโดค่ะ ข้อที่สี่ ผลไม้ที่นิยมมาทำไวน์ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่หนึ่ง องุ่นค่ะ ข้อที่ห้า ผลไม้ในข้อใดไม่เหมาะสำหรับผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวาน เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่สอง ทุเรียนค่ะ ข้อที่หก ผลไม้ชนิดใดเมื่อสุกแล้วจะมีเนื้อสีแดง เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่สาม แตงโมค่ะ ข้อที่เจ็ด ผลไม้ที่ทานเปลือกได้ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่หนึ่ง สตรอเบอรี่ค่ะ ข้อที่แปด ผลไม้อะไร คนนิยมกินเพื่อลดน้ำหนัก เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่สาม แก้วมังกรค่ะ ข้อที่เก้า ผลไม้ในข้อใด มีเปลือกสีเขียว มีเนื้อสีขาว เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่สอง น้อยหน่าค่ะ ข้อที่สิบ ผลไม้ในข้อใด มีเมล็ดมากที่สุด เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่หนึ่ง ทับทิมค่ะ ข้อที่สิบเอ็ด ผลไม้ที่มีเนื้อสีเหลือง เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่สอง ขนุนค่ะ ข้อที่สิบสอง ผลไม้ในข้อใด มีเปลือกหนาและแข็งที่สุด เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่สาม มะพร้าวค่ะ ข้อที่สิบสาม ผลไม้ในข้อใด มีเมล็ดน้อยที่สุด เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่หนึ่ง ลูกพีชค่ะ ข้อที่สิบสี่ ผลไม้ที่มีเนื้อสีส้ม เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะเฉลยภาพที่สามส้มค่ะ ข้อที่สิบห้าผลไม้อะไรที่ช่วยป้องกันความจำเสื่อมเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะเฉลยภาพที่สองมะละกอค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆสำหรับคลิปที่จบลงไปก่อนจากกันพี่ดีๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง DD Fun Kids ด้วยนะคะและพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ